ทำไมเลยเปลี่ยนนั่นอย่าง มีความสุข
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาส พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าเด้อพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 22 นะครับ 22 ช่วง กุสุมาลย์นะครับกุสุมาลย์ไปนครพนม ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 22 ช่วงกุสุมาลย์ไปนครพนมกะ ระยะทางประมาณจัก50กว่ากิโล <coughs> บ่เกิน 55 กิโลพี่น้อง มานี่ครับ เป็นถนนสี่เลนได้รับการปรับปรุงนะครับปัจจุบันเนี่ย ได้รับการปรับปรุงเป็นสี่เลนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกช่วง นะครับทุกช่วง ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ดีดีมากๆนะครับช่วงเนี่ย ช่วงจากสกลนครมานี่ มาสกลนครมานครพนมนี่ดีมากๆเลยพี่น้อง ดีทุกช่วง นะครับบ่ว่า สิเป็นช่วงไหนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข22นี่ก็เริ่มมาจากพุ่นละ จาก อุดรนะครับอุดรไปสิ้นสุดที่นครพนมระยะทางก็200กว่ากิโล ดีทุกช่วงพี่น้องเส้นนี้ ก็มีช่วงไหนบ่ดีนะครับดี แถวสว่างแถวยังก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ความเร็วในการเดินทางก็ขอให้บ่เกิน100นะครับให้บ่เกิน100ความเร็ว ป้ายเพิ่นบอกว่าบ่เกิน100 กม.ต่อชั่วโมง ก็สิเลทหน้าเลทหลังก็สิใส่วาง119 120นี่ล่ะพี่น้อง นะครับรถเฮานี่ถ้าแล่น120นี่อยู่ใน GPS เนี่ย ถ้าเข็มไมล์ได้120อยู่ใน GPS สิบ่ถึง120นะครับสิประมาณ118นะครับสิต่ำกว่า GPS ประมาณ2นะครับ แล่น120เต็มๆเนี่ย ใน GPS ในกล้องจับความเร็วนี่สิบ่ถึง120นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าความเร็วได้80ก็เฮาแล่นบ่เกิน100ความเร็ว100ความเร็ว90ก็แล่นได้บ่เกิน110ประมาณนี้ เนี่ยเป็นตาให้แล่น100เฮา150พุ่นละถนนเส้นนี้ นะครับดีหลายดีครับ ลำบากเนี่ยแต่ผู้สิ ข้ามทางไปหากันล่ะนะครับต้องไปยูเทิร์นไกลจักหน่อย <laughs> เหลียวเห็นกันอยู่นี่ขี่รถไปหากันบ่ได้พี่น้องซุมื้อนี่คันจักรยานแค่แน่ยกข้ามได้อยู่ ถ้ามอไซค์แล้วพู้นแล่นยูเทิร์นอีก2กิโล ไปหากันได้นะครับสิไปรับกันเหลียวเห็นอยู่นี่ ไปธุระแล้วว่าซั่น ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข22นะครับช่วงสกลนครไปนครพนมนี่ก็โอ้ ดีนะครับดีดีดีกว่าถนนมิตรภาพหลายพี่น้อง เทียบกับมิตรภาพเทียบกันบ่ติดเลย มิตรภาพรถมันใช้หลายเด็ก รถมันใช้หลายทั้งอายุมันโดนมันหลาย มันเลยเสื่อมสภาพ ถนนนี่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่แล้วก็รถ บรรทุกอาจจะบ่หลายคือเส้นนั้น นะครับรถบรรทุกอาจจะบ่แล่นหลายคือเส้นนั้น มันก็เลยบ่ เป็นหลุมเป็นบ่อบ่เป็นคลื่นเป็นหยัง เนาะเรียบกริบเลย ซ้ำเส้นท่าอุเทนไปบ้านแพงพี่น้อง เทคอนกรีต เรียบกริบคือกันนั่นเข้าโค้งเนียบ นครพนมกับสะพาน มิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่3นะครับอยู่นครพนม ที่2กับมุกดาหาร นะครับ ตามไปสะหวันนะเขต ที่4กับพุ่นล่ะอยู่ทาง เชียงราย ที่4ทางเชียงราย ที่5ก็อยู่บึงกาฬ นะครับบึงกาฬ ไปแขวงบริคำไส้จำบ่ผิดนะครับ ที่6ก็อยู่หันเด้อพี่น้องที่6ที่ท่าลี่นะครับมิตรภาพ ไทยลาวที่6สะพานอยู่ดอกจัก10 เมตรนี่ล่ะข้ามแม่น้ำบ่แม่น
ฟังออกแล้ว
ท่าลี่พังออกจังได๋เดี๋ยวนี้
อ๋อ
10 เมตร15 เมตรนี่ละนะครับข้ามลำน้ำเหือง นะครับข้ามลำน้ำเหือง แห่งที่7ก็อยู่ บ้านเมืองแพร่ นะครับเป็นสะพานไม้ไผ่ สะพานไม้ไผ่ หน้าฝนว่างหันน้ำทางหนีไปบุนะครับ ทางนี้ก็เจ้าเฮ็ดไม้ให้เก่าล่ะนะครับเพราะว่าวัน ทุกวันพระวันเจ้าเนี่ยเขาเจ้าสิข้ามไปมาหาสู่กัน
ไปว่าหันมันบ่มีให้ขี่เรือเอาเด้
เขาเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว เฮ็ดดีก็เอาไม้ลำใหญ่ก็มาเฮ็ด ก้อนไม้ลำน้อย น้ำทางทีเดียวหายเลย <laughs> วันนี้เฮ็ดไม้ดีแล้วนะครับ พุ่นละคาดว่าอีกหลายปีอยู่จะได้สะพานปูนแล้วเบิ่ง แห่งที่8อยู่หม่องไหนผู้บ่รู้นะครับบ่เคยไป ครับเคยเห็นแค่นี้ล่ะ โอ้ถนนดีครับพี่น้องเลย บ่แปลกแต่ว่าต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านเขาเจ้ามาเห็นถนนเมืองไทยเฮา นี่ข้ามมาแค่นครพนมมานี่เนาะ มาเห็นถนนเมืองไทยเฮานี่ ว่ามัน4เลนในช่วงนี้ ว่ามัน6เลน8เลนมาหาลางหม่อง นะครับลาดยางเทคอนกรีต เรียบจุดกว้างสุดลูกหูลูกตา เขาเจ้าจังอิจฉาบ้านเฮาเนาะ แต่ผมยังอิจฉาเลยเนี่ยเพราะแถวบ้านผมถนนมันบ่ดีปานนี้ ซ่อมอยู่สุดทางมันด้วย เนี่ยเขาเจ้าใส่รถผมดู แถวมิตรภาพบ้านผมมันบ่เป็น1 2 3 6 7 8 9 10มันเป็น10เลนตัวนี้แถวนี้ <laughs> ข้างละ5เลนน่ะ ปาดโพ โพดโพ นะครับ10เลน ข้างละ5เลนเบิ่งเอานะครับ มิตรภาพยังหายากเลยนี่ แต่จริง6มิตรภาพ เนี่ยช่วงชุมชนก็จะเป็น10เลนเลยนี่ โคตรโพนะครับ เนี่ยมาเนี่ยยังเป็น4เลน ผ่านชุมชนมา แล่นเรียบบ่มีหลุมเลย บ่ได้เบรกบ่ได้ ออกตัวดูนะครับปล่อยสบายสบายรถบ่หลาย ซื้ออีกแล้วสุดลูกหูลูกตา ซ้ายมือเฮาเป็นฟาร์ม ซ้ายมือขวามือเป็นฟาร์ม หาหม่องตียากอยู่ถนนเส้นนี้ ถือว่าโอเคเลย เลี้ยวขวาก็ไปอำเภอป่าปากนะครับ ข้างหน้าเฮานี่ ตรงไปก็นครพนม อำเภอป่าปากก็ไปสอดออกพุ้นพี่น้อง นาแก เรณูนครก็ได้ นาแกก็ได้ สุดยอด สุดยอด หมายเลข 22 นะครับ ช่วง นครพนม ระยะทางไม่กี่กิโลนะครับ ฮอดนครพนมแล้วนะครับ ผู้ใดสิมาเที่ยวนครพนมก็ใช้หมายเลข 22 นะครับ ถนนดี ดีมากๆ เลย มาจากทางอุดร มาจากขอนแก่นก็ใช้หมายเลข 22 นะครับ แล่นอาลาดโลดนะครับ การันตีความปลอดภัยนะครับ ความเร็วสม่ำเสมอ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ